บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใยจนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น
สวัสดีค่ะครูน้อย
ฮัลโหลครูน้อย
วันนี้พวกเราชาวหกทับสองอยากจะทำจัดทำวิดีโอนี้ขึ้นเพื่อคุณครูน้อยค่ะ
พวกเราก็อยากจะบรรยายอธิบายความรู้สึกออกมาให้ครูน้อยได้ฟังกันนะคะ
ตามมาเลยค่ะ
อย่างที่หนึ่งค่ะ เฮ้ย เก็บให้ด้วย
แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน
อยากจะทำวิดีโอให้ครูน้อยค่ะ ก็อยากจะถามความรู้สึกว่ารู้สึกยังไงกับครูน้อยคะ
หนึ่งเทอมที่ผ่านมา
ไอ้บอกว่าผมไม่ค่อยได้เจอครูเลยครับ ถ้าโฮมรูมก็ไม่ทัน
ตั้งใจหรือเปล่า
ตั้งใจเอ้ยไม่ได้ตั้งใจครับ โอ้โห
ค่ะแล้วอยากมีอะไรอยากบอกครูไหมคะครูได้เกษียณครูได้เออนี้แล้ว
ผมอยากเรียนกับครูมากเลยครับ ไม่เคยได้เรียนเลย
ขอสามคำค่ะ
รักครูครับ
ต่อไปนี่ค่ะ
ใช่
บอกชื่อแล้วก็เลขที่
เสียงอุบาท
พี่ตาครับ
ไหนเพลงไหนเพลง
ที่เท่าไหร่ครับ
เลขที่สิบสามครับอัตราพงศ์ครับ
ฉันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงมันตัวเธอ
ช่วยอธิบายความรู้สึก
ที่ผ่านมาอยากพูดอะไรกับครูบ้างคะ
ครูหยิกผมอ่ะ
เพราะครูรักหรือเปล่าคะ
ใช่
เจ็บอ่ะ
ขอสามคำให้
ขอสามคำก่อนค่ะ
หยิกเจ็บเจ็บ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมคิดถึงครูมากเลยครับ
ชื่อบอกชื่อ
อ๋อยุทธศาสตร์สมพันธ์ครับเลขที่สิบสี่ครับ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น
ผมคิดถึงครูมากเลยคิดถึงมากมากชื่อกระสุนปืนฮะ
ค่ะกระสุน
ผมคิดถึงครูมากนะครับวันนี้ไม่เออก็ไม่ค่อยได้เรียนกับครูเลยเพราะว่าครูไปทัวร์ก็คิดถึงครูมากครับคิดถึงมากๆครับ
ครูดูไหมตอนสอน
ไม่ดูครับน่ารักมากครับชอบที่สุดเลยครับครูอังกฤษแบบนี้
ค่ะขอสามคำค่ะ
ชอบผมครูครับ
เฮ้ยโอ้โหมีพร้อมไม่พร้อมด้วยเหรอ
นี่ค่ะชื่อค่ะ
สวัสดีครับ
เนี่ยค่ะบอกชื่อจริงครู
เลขที่ครับ
ชื่อณัฐพลเลขที่เจ็ดครับ
รักเธอหมดใจ
อยากจะบอกความในใจอะไรกับคุณครู
ก็ ครู ครูสอนที่ง่ายๆนะครับ
ครูสอนอังกฤษ
ครูสอนอังกฤษครับ แล้วก็ครูก็สอน ชิวๆนะครับ ผมก็ชอบสไตล์นี้นะครับ สุดท้ายก็ขอให้ สามคำรักครูจัง
ครูชื่อครูน้อยไม่ได้ครูจัง
บอกชื่อเล่นชื่อจริงบอกเลขที่ให้คุณครูค่ะ
สวัสดีคุณครูน้อยที่ น่ารักสุดสวยของโรงเรียนอรอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
สองเจ็ดหนึ่งสองศูนย์ไหม
ข้างๆปราจีนกับฉะเชิงเทรา
โอ้โหมึง เยอะ
ครับ
ไม่บอกเลขที่บ้าน
ผมนายปรัชญากรสมบูรณ์บ้านเลขที่หนึ่งแปดห้า
เอาเลขที่มึงครับไม่ใช่เลขที่บ้าน
เลขที่สิบเอ็ดครับครับ
รักเธอหมดใจ
ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมามีอะไรอยากจะบอกครูน้อย
สำหรับครูน้อยนะครับ ผมมีเรื่องอยากจะบอกครูน้อยว่า ครูน้อย ครูมาก ครูสุด
ยังไง
ๆครู
แต่ว่าเย็นอะ
ครู
ขอสามคำ
ขอสามคำค่ะ
อังกฤษ เอ๊ะ
ชื่ออะไรนะเลขที่
ชื่อเพชรพระน้องครับเลขที่สามชื่อภาคครับ
เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริง
อยากจะบอกอะไรครูบอกได้เลย
ก็ครูก็เป็นครูที่ดี ผมดีใจที่มีครูเป็นครูประจำชั้น ผมว่าครูเกษียณแล้วครูน่าจะเลี้ยงข้าวผมนะครับ
early ค่ะไม่ใช่เกษียณผิดไปแล้วผิดไปแล้ว
ผมว่า
ขอสามคำ ครูแสนดี
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะคนสวยของห้องของรับสองของเราค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อธวัชชัยหลักรู้ค่ะ
ชื่อเล่นค่ะ
ชื่อไก่ค่ะ เลขที่สิบเลขที่เก้าค่ะ
ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้
เก้า
บ้านเลขที่ทับสองค่ะ
ตำบลอะไรคะ
อะไรยังไม่ใช่จังหวัดสระแก้วอ่ะ
อ๋อค่ะ
จะถามทำไมวะ
ก็คืออยากจะรู้ความในใจที่มีต่อครูค่ะ ช่วยพูดออกไปให้ครูฟังได้ไหมคะ
ก็ ก็ตอนนั้นที่อาจารย์แบบว่าแกล้งหนูนะหนูแบบเฮ้ยหนูผิดอะไร
ตอนไหนแกล้งตอนไหนคะ
แกล้งวันเกิดนะคะหนูก็
อ๋อตอนวันเกิดใช่ไหมคะ
หนูก็งงว่าหนูผิดอะไรอาจารย์ก็แกล้งเลยนี่พูดหรือเปล่านู่นนี่นั่นหนูก็เออคิดในใจว่าอาจารย์พูดทำไมวะ
ใช่ค่ะใช่
ก็พอรู้สึกว่าเอออาจารย์แกล้งเรารู้สึกว่าอาจารย์เก่งมากนะคะอาจารย์ควรที่จะออสการ์ค่ะหนูก็โอเค เออรางวัลออสการ์แต่หนูก็ปลื้มนะคะที่อาจารย์มาเป็นอาจารย์ ผู้ปกครองของพวกหนูอะค่ะ แล้วก็ ทำหรือยังคะขอ
พูดจบหรือยังคะ ขอจากคำค่ะ
อืม น่ารักอ่ะ
เกิน
น่ารัก
เอา
น่ารัก
น่ารักค่ะน่ารักค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณก็น่ารักเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะบอกชื่อนามสกุลให้ครูเขารู้จักค่ะ
ชื่อสารจิตสาชื่อเล่นชื่อหนุ่ย
บอกกล้องเลยค่ะ
เลขที่สิบห้า
ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกทุกนาที ได้มี
บอกความในใจที่มีต่อครูหน่อยค่ะ
ดีครับ ก็รู้สึกดีก็ดีใจที่มีครูเป็นครู
ขอสามคำเลย
ขอสามคำค่ะ
จิกาดิว
อะไรนะคะขออีกรอบค่ะ
จิกาดิวไม่รู้อ่ะ
ทำอะไรสำรวมเลยครับ
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ลงสักรูปเลย
ที่ห้า
ก็
ชีวิตครับ
เท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะ
ผมผมว่าครูนี่ดีคนหนึ่งนะครับครูให้ผม
ไม่แค่นี้นะ
เว้ยครูให้ผมรู้ถึง
มันตา
แน่พอแล้วครับ
ขอสามคำ
รักคุณครับ
มันอยู่ลึกลับมาก เข้าไปเลย
ขอสัมภาษณ์
ชื่อรัตนพลปิ่นทองนะครับ
เลขที่
เลขที่สี่ครับชื่อเล่นชื่อเต้ครับ เคยทำให้คุณหนักใจครับแล้ว ไม่รู้พูดอะไรอ่ะ
สามคำเลย
ขอสามคำเลยค่ะขอสามคำเลย
คิดถึงนะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ตัวอะไรอะตัวอะไรซูมซูม
บอกชื่อนามสกุลเลขที่ให้คุณน้อยฟังหน่อยค่ะ
ครับผมชื่อสารัตน์โกชลีครับ
เลขที่
เลขที่
สอง
ชื่อเล่นค่ะ
เต้ครับ
ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ช่วยบอกความในใจที่มีต่อครูระยะเวลาหนึ่งเทอมที่ผ่านมาค่ะ
ขอสามคำเลยก็ได้
รักคุณครู
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ตามมาค่ะ บอกชื่อนามสกุลเลขที่
บอกชื่อนามสกุลเลขที่เนี่ยค่ะ
สุมาลีวุฒิไกรกัลยา ชื่อเล่นบีเลขที่ สี่สิบ ค่ะ
ความในใจ
ความในใจ
ก็อยากจะบอกว่าดีใจมากที่ได้ครูมาเป็นที่ปรึกษาครูเข้าใจพวกเราทุกๆอย่างค่ะ
ถึงแม้พวกเราจะ
ถึงแม้พวกเราจะดื้อจะมึน
ดัง
จะคุย
ดังจะคุยไม่ฟังครูแต่ครูก็ยังเข้าใจเราเสมอ
ขอสาม
รักครูมาก
ค่ะขอบคุณค่ะต่อไป นี่ค่ะ
อืม นาง
บอกชื่อนามสกุลครูแล้วก็ชื่อเล่นค่ะ
ยางยาง
ยานิสาปัญญาแสงค่ะ เลขที่ สี่สิบเอ็ด ชื่อจูนค่ะ
จนฉันแปลกใจความรู้
บอกความในใจระยะเวลาหนึ่งเทอมที่ผ่านมาให้ครูฟัง
ไม่ต้องร้องครับ
ไม่ได้ร้อง
ไม่ได้ร้องค่ะก็ครูก็ สอนดีนะคะแล้วก็ แล้วก็ รักรักครูมาก
ขอสามคำค่ะ
รักครูสอนดี
พี่กี้ค่ะ
ไปคำนี้
บอกชื่อนามสกุลให้กับครูค่ะ
นภาวรรณศิรชัย
ชื่อเล่น
เลขนุกเลขที่ ยี่สิบเก้า
แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมี
ค่ะบอกความในใจระยะเวลาหนึ่งเทอมที่ผ่านมาให้ครูฟังค่ะ
ก็ครูก็สอนดี แล้วก็เป็นเป็นครูที่มีน้ำใจเวลาเข้าไปกินข้าวในห้องครูก็แบบกับข้าวให้ ฟังเลย น่ารัก
ใส่ซีดีแบบงั้นขอสามคำเลยค่ะ
ต
ตารางเฮนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ ต่อไป ชื่อนามสกุลเลขที่ชื่อเล่นให้ครูได้รู้ค่ะ
ชื่อทัศนพรชาภาษานะคะเลขที่สิบหกชื่อเล่นชื่อดาวค่ะ
มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็
ความในใจระยะเวลาหนึ่งเทอมที่ผ่านมาค่ะ
ก็ครูก็สอนดีแล้วก็ เออ เป็นกันเองแล้วก็ดีใจที่ได้ครู
ขอสามคำค่ะ
คงคิดถึง
คงคิดถึงนะคะโอเค
แค่คง
กาฟงกาแฟ
กาแฟค่ะ การันตีขุนไกรเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ ชื่อแรค่ะชื่อแรค่ะ
ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวัน
ความในใจระยะเวลาหนึ่งเทอมที่ผ่านมา
ก็มันเกิดก็ครูเล่นเก่งมากครูบอกว่าหนูไปมีชู้กับใครก็ไม่รู้
ชิว
เออ เออก็
หนูก็เลยตอบว่า
ก็เลยตอบว่าสิบเจ็ดปีหนูไม่เคยมีแฟน สิบเจ็ดปี
อยากบอก ก็ครูเล่นเก่ง โอเคขอสามคำแล้วค่ะก็ครูเล่นเก่งสามคำแล้วใช่ไหม
รีบรีบ
ต่อไปนี่ค่ะ ชื่อเลขที่ ชื่อเลขที่ชื่อเล่นค่ะ
ชื่อนางสาวฐานิชจันทเรศค่ะชื่อ ชื่อเล่นชื่ออีมค่ะเลขที่ยี่สิบเก้าค่ะ
ใจก็รู้ว่าเราจะมี
ความในใจหนึ่งเทอมที่ผ่านมาค่ะ
ก็ดีใจที่ได้เรียนกับครูค่ะได้รับความรู้จากครูมากมายค่ะแล้วก็
ก็
ครูครูใจดีค่ะไม่โหดค่ะ
โอเคค่ะงั้นขอสามคำเลยแล้วกันค่ะ
ผมเป็นลอน
ผมเป็นลอนอ่าผมใครคะครูเป็นผมเป็นลอนค่ะโอเคค่ะ
ผมเป็นลอน
ก็ชื่อชั้นเอ้ยชื่อชั้นไม่ต้องค่ะชื่อเลขที่ชื่อเล่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอิงน้องเลขที่สิบเก้าเลขประจำตัวนักเรียนสองเจ็ดหนึ่งสองศูนย์เจ็ดหกศูนย์เลขประจำตัวประชาชนหนึ่งสองเจ็ดเก้าแปดศูนย์ศูนย์หกศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะ
รักเธอหมดใจ
ก็บอกความในใจได้เลยค่ะ
ความในใจเหรอ ดูดิ ถ้าถ้าจะบอกความในใจก็คงจะใช้เวลาเป็นปีอะนะคะ เพราะว่าเจอครูมาตั้งแต่อยู่ม .หนึ่ง ก็คือไม่มีอะไรมากก็คือแบบรักรักครูหมดใจเลย
จบจบหรือยังคะ
จบแล้วก็ได้
ก็ขอสามคำเลยแล้วกันค่ะ
รักโคตรโคตร
ค่ะขอบคุณมากเจนนะคะเจน ชื่อเลขที่ชื่อเล่นค่ะ
ชื่อชนกนันท์กมลรัตนาพลเลขที่
เจนนะ เลขที่แปด
ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
อ๋อก็ความในใจหนึ่งเทอมที่ผ่านมา
ความในความในใจเอาอะไรดี
ในใจคิดยังไงเศร้ามาก
ก็เวลาเวลาเรียนก็แบบสนุกสนานทำให้หนูชอบภาษาอังกฤษ
โอเคงั้นขอสามคำค่ะ
อะไร
อะไร ครูสมจิตครูสมจิตนะคะค่ะค่ะค่ะ